ความคืบหน้าล่าสุดจากเพจ Facebook ที่ชื่อว่านักเล่านิทานในโลกใบที่ 3 ได้โพสต์ความคืบหน้าเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ไว้ดังนี้ครับ เป็นบทความที่ชื่อว่าเกิดอะไรขึ้นที่ภูเหล็กไฟ EP 1 วงเล็บสังคมกินบาป ข้อความมีดังนี้ ยินดีต้อนรับสู่นิทานโลกใบที่ 3 เพจนี้ตั้งใจจะใช้เป็นพื้นที่ถ่ายทอดมุมมอง เรื่องราวชีวิตและสังคม โดยใช้วิธีการเล่าเรื่อง ขยายความหมายออกไปเรื่อยๆ ใช้ภาษาหยิบจับมุมมองอย่างเสรี วางความจริงอีกด้าน เพื่อเป็นทางเลือกให้พิจารณา เด็กหญิงบนภูเหล็กไฟ คือเด็กน้อยอายุ 3 ขวบที่หายไปจากบ้านในเช้าวันที่ 11 พฤษภาคม 2563 ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตในวันที่ 14 พฤษภาคม 2563 บนเขาภูเหล็กไฟ ผ่านมา 8 เดือนจากวันที่เด็กน้อยหาย จนวันนี้คนร้ายก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะออกมามอบตัว นี่อาจจะเป็นนิทานอีกเรื่องที่โหดร้าย โดยเฉพาะเมื่อมันอาจมีความจริงที่ไม่ตรงกับใจให้เสียดแทง ดังนั้นหากรู้สึกว่าจะรับไม่ได้ก็ขอให้ปิดตาไว้ก่อน และให้เพื่อนค่อยๆอ่านให้ฟัง เพราะความจริงมันย่อมไม่สามารถเอาใจ ในความเห็นผมคดีนี้ไม่น่าจะมีการจับคนร้ายได้ครับ ถามว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ผมคิดว่ามันน่าจะออกมารูปนี้ คำตอบคือก็เพราะว่าถ้ามีการจับคนร้ายได้ มันจะกลายเป็นคดีที่เลวร้ายที่สุด นี่จึงเป็นเหตุผลที่คดีนี้ไม่น่าจะมีคนร้ายมานั่งแถลงข่าวทำแผนประกอบการรับสารภาพให้เราได้เห็น และหากเป็นเช่นนี้จริงก็จะเท่ากับว่าสื่อได้ชี้นำสังคมของเราให้กลายเป็นสังคมกินบาป โดยมีครอบครัวผู้เสียหายและคนทั้งหมู่บ้านเป็นเครื่องสังเวย ในมุมมองของผมที่ต้องมาเขียนอยู่ตอนนี้ เพราะผมเห็นว่ามันยังมีความจริงมากกว่านั้นที่ยังไม่ถูกพูดถึง และมันจะเป็นการไม่ยุติธรรมถ้าหากว่าสิ่งที่ผมคิดมันถูก หมายถึงไม่มีคนร้าย ความจริงก็อาจจะค่อยๆตายไป จึงต้องเขียนถ่ายทอดวางประดับไว้ ยังพื้นที่ตรงนี้เป็นนิทานอีกเรื่องที่ใช้ชื่อคนจริงๆ แม่สาวิตรี อนามัย ชัยพล จริงๆ คดีนี้พวกเขาถูกกระทำ แต่ถูกกระทำเพราะเหตุใด และทำไมพูดไม่ได้ มันเพราะเหตุใด สิ่งเหล่านี้มันต้องมีความหมายแน่ๆแต่สื่อสังคมกลับกระหน่ำ ตีอย่างบ้าคลั่ง วันต่อวัน ประนามด่าทอราวกับพวกเขาเป็นปีศาจไม่ใช่คน ความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม เปิดเผยว่าจากเดิมที่เคยให้สัมภาษณ์ให้จับตาหมายจับผู้ต้องหาคดีน้องชมพู่จะออกภายในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 64 แต่เนื่องจากมีคนไปทำอะไรบางอย่างซึ่งตนพูดไม่ได้ทำให้การออกหมายจับ ของพนักงานสอบสวนในคดีต้องเลื่อนออกไปเป็นประมาณเดือนเมษายน 64 ยอมรับว่า สาเหตุส่วนหนึ่งที่ต้องเลื่อนเพราะข้อสอบรั่วประกอบกับพยานหลักฐานบางอย่างแม้จะสมบูรณ์แล้วแต่ชุดทำงานยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะยังมีช่องโหว่อยู่และคนร้ายจะใช้เป็นข้อต่อสู้ในคดีได้ หากมีการขอศาลออกหมายจับไปคดีขึ้นสู่ชั้นศาลแล้วศาลยกฟ้องก็จะกลายเป็นว่าตำรวจจับแพะดังนั้นจึงต้องหาลงพื้นที่หาความเชื่อมโยงใหม่แต่ยังย้ำว่าผู้ต้องสงสัยในคดีนี้ยังเป็นคนเดิม ไม่ได้เปลี่ยนแปลงทั้งนี้ตนเองจะลงพื้นที่ไปบ้านกกอกในสัปดาห์หน้าร่วมกับชุดทำงานด้วย นางระพีพันธ์แก้วสุวรรณผู้ใหญ่บ้านขวาสูงในฐานะฝ่ายปกครองที่ออกค้นหาน้องชมพู่ระหว่าง 11-14 พฤษภาคม 63 เปิดเผยว่า หลังจากทราบข่าวจากทาง Facebook ของแม่น้องชมพู่ ในวันที่ 11 พฤษภาคมช่วงประมาณ 12 นาฬิกาตนเองได้ประสานไปยังผู้ใหญ่นิ่มผู้ใหญ่บ้านกกอกจนกระทั่งทราบว่าเป็นเรื่องจริงจึงได้ประชาสัมพันธ์ช่วงเย็นให้ชาวบ้านช่วยกันหาเบาะแส เช้าวันรุ่งขึ้นตนได้พาชาวบ้านประมาณ 20-25 คนไปช่วยชาวบ้านกกอกกกตูมตามหา ตนเองในฐานะฝ่ายปกครองได้ประชุมและติดตามการค้นหาน้องชมพู่ทำงานร่วมกับผู้ใหญ่บ้านอีกหลายคนในตำบลกกตูมใช้สถานที่ลานเต็นท์บ้านน้องชมพู่วางแผนการค้นหาประจำวันวันหนึ่งตนเองได้แวะเข้าเวรที่จุดคัดกรองโควิดบริเวณแยกเต่างอยเจอกับชายปริศนาคือนายแอม ที่อ้างว่าหลงทางมาติดรถผู้หญิงคนหนึ่งมาลงที่จุดคัดกรองเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน ตอนนั้นตนเองก็ได้นำข้อมูลชายปริศนาไปรายงานให้กับที่ประชุมของฝ่ายปกครอง จำได้ว่าเป็นวันที่ 13-14 พฤษภาคมก่อนพบเจอศพ โดยมีรายงานให้กลุ่ม ผู้นำชุมชนรับทราบและสังเกตว่าในวงประชุมมีเพียงตาชาญน้าเสริม ในฐานะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และน้าต่ายแต่ไม่มีพ่อกับแม่น้องชมพู่และลุงพลกับป้าแตน ส่วนตัวตั้งข้อสังเกตว่าลุงพลรู้ได้อย่างไรว่ามีชายปริศนาหายไปหรือมีชายปริศนาเข้ามาในหมู่บ้าน หลังบอกว่าให้ตั้งด่านจับตัวคนร้าย ทั้งที่ วงในประชุมไม่มีลุงพลแต่ในอีกมุมหนึ่งก็คิดว่าตาชาญหรือคนในครอบครัว อาจจะเล่าสู่กันฟัง ทั้งนี้ตนเชื่อว่าคดีต้องมีคนร้าย น้องชมพู่นั้นไม่สามารถเดินขึ้นไปเองได้เพราะจุดที่พบศพเป็นพื้นที่ที่ขึ้นไปลำบากและส่วนตัวอยากจะ ให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็วอยากให้น้องชมพู่ได้รับความเป็นธรรมความคืบหน้าล่าสุดของคดีน้องชมพู่เงินเสน่หาอาจถึงล้าน ลุงพลถูกแฉได้เงินช่วยจาก FC อาจถึง7หลักหมอปลางงลุงพลบ่นหญิงลีคนจ้างงานกรณีเพจอย่าหาทำโปรแม็กเผยแพร่เรื่องราวเกี่ยวกับป้าแตนที่ถ่ายรูปเลขบัญชีธนาคารส่งให้แฟนคลับโอนเงินมาให้ใช้ วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 64 บูมน้อย101ยูทูบเบอร์ที่ออกจากกลุ่มของลุงพลเปิดเผยว่าสำหรับกรณีนี้ตนไม่ทราบว่าจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีป้าแตนจริงหรือไม่ เมื่อตอนที่ตนนั้นยังทำ YouTube อยู่ที่บ้านลุงพล ยืนยันว่าจะมีแฟนคลับจากต่างประเทศโอนเงินผ่าน YouTube ให้ไปมอบให้กับ ลุงพลกับป้าแตน เป็นประจำโดยเงินแฟนคลับที่ผ่านมือตนนั้นประมาณ 4-5 หมื่นบาทแต่มีการโอนเงินผ่านช่อง YouTube และเป็นเงินจำนวนมากซึ่งตนนั้นมีความมั่นใจว่าจะมีเงินสดหมุนเวียนถึง7หลัก ที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถตรวจสอบผ่านบัญชีได้ ตนวิงวอนให้หน่วยงานราชการ ช่วยไปตรวจสอบบัญชีของลุงพลกับป้าแตนและยูทูบเบอร์ว่ามีเงินหมุนเวียนเท่าไหร่กันแน่ซึ่งมีผลเชื่อมโยงเกี่ยวกับเรื่องของภาษี อย่างไรก็ตามหลังจากที่ตนออกมาจากบ้านกกอกก็ถูกแฟนคลับลุงพลนั้นโจมตีตลอดรวมถึงมีการกล่าวหาว่าตนยักยอกเงินทำบุญสร้างพญานาคจำนวน 50,000 บาทแต่ตนนั้นยืนยันว่าเงินดังกล่าวไม่มีจริงส่วนเงินอื่นๆที่เขาโอนให้ตนนั้นก็ได้มอบให้กับลุงพลกับป้าแตนทุกบาททุกสตางค์แล้ว นายจิรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลาเปิดเผยว่า ช่วงที่ยังสนิทกับลุงพลนั้นมีงานรีวิวร้านอาหารตนเป็นคนหางานให้ลุงพลได้ค่าจ้าง 75,000 บาทหลังจากนั้นตนเองก็เริ่มห่างจากลุงพล ที่ลุงพลไปอ้างกับสรรพากรว่ารับงานกับอุปริยะงานละ 10,000 บาทนั้นแต่สังคมกับสรรพากรคิดเอาว่าจริงไหมขณะเดียวกันช่วงที่ลุงพลไปร้องเพลงกับหญิงลีจับไมค์ขึ้นเวทีไปร้องเพลงได้ค่าจ้างครั้งละ 20,000 โดยลุงพลไปร้องหลายครั้งตนเองพยายามดีลงานให้รวมทั้งยังลงทุนไปขับรถรับส่งให้กับลุงพลโดยไม่หักเงินด้วย หมอปลาบอกว่าช่วงที่ลุงพลไปร้องเพลงกับหญิงลีระยะหนึ่งลุงพลเคยบ่นว่าไม่ชอบร่วมงานกับหญิงลีเพราะหญิงลีนั้นใช้งานหนักตนเองก็สงสัยว่าใช้งานหนักอะไร ช่วงที่ร้องเพลงกับหญิงลีน่ะลุงพลยังไม่ได้โด่งดังอะไรมาก จึงเตือนลุงพลต่อหน้าว่า ให้จำเอาไว้คนที่มาคบตอนลำบากน่ะ ให้ลุงน่ะคบไปเถอะ เพราะคนเหล่านี้ไม่ได้สนใจเรื่องของชื่อเสียงตอนนั้นลุงพลบ่นอีกว่าหญิงลีน่ะให้ร้องเพลงจนเหนื่อย ร้องครั้งละ 7-8 เพลง ได้เงินแค่ 20,000 บาท จึงเตือนลุงพลอีกว่าร้องเพลง 7-8 เพลงไม่เกิน 45 นาทีแต่จำได้ไหมช่วงที่ยังไม่มีคนรู้จักน่ะ ต้องทำงานกรีดยางทั้งกลางคืนและกลางวันบางวันก็ได้ 1,000 บาทบางวันก็ไม่ได้บางวันฝนตกก็ไม่ได้กรีดยาง ต้องนึกถึงตอนที่ลุงลำบาก แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้ร่วมงานร้องเพลงกับหญิงลีอีกเพราะลุงพลเหนื่อย นอกจากนี้เท่าที่จำได้ตนเคยบอกลุงว่าน้ำใจหญิงลีน่ะถือว่าน่านับถือ ต้องนับถือน้ำใจ เนื่องจากบางวันบางงานที่หญิงลีรับงานให้ลุงน่ะเจ้าภาพยังไม่จ่ายเงินหญิงลีก็เอาเงินตัวเองจ่ายค่าแรงลุงพลไปก่อนพยายามอธิบายลุงพลว่าการได้งานร้องเพลงร้องครั้งละ 7-8 เพลงได้เงิน 20,000 บาท มีบางคนที่ลำบากมากกว่า ทำงานเกือบเต็มเดือนถึงจะได้ บางคนน่ะทำงานได้วันละ300แต่ลุงน่ะแค่45 นาทีก็ได้ 20,000 บาท แต่การทำงานของลุงก็ได้แค่ระยะสั้นๆเท่านั้น